อยากจะให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นต้นแบบเครือข่ายมหาวิทยาลัยแห่งความสุข ซึ่งสามารถถ่ายทอดโมเดลที่เราทำในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆของเราได้ได้เห็นเป็นแนวทางไปประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรื่องแรกนโยบายต้องมาก่อน นโยบายของมหาวิทยาลัย ซึ่ง นอกเหนือจากนโยบายที่ที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยมันก็ต้องระบุลงไปให้เห็นชัดเจนว่า มันจะ implement แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งอันนั้นก็คือตัว เค พี ไอ นั่นเอง แต่ เค พี ไอ นั้นผมคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละสถาบัน ว่าจะดีไซน์อย่างไรไม่ให้มันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นภาระคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนให้เกิดความสุข มันก็ไม่ควรทำให้เกิด ความทุกข์กับคนที่เข้าไปมีหน้าที่รับผิดชอบนะเขาควรจะทำด้วยความสมัครใจทำด้วยความสุขทำด้วยความรู้สึกว่าเออมันเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันมากกว่า ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ท่านอธิการของผมได้ได้ให้นโยบายไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็คงเป็นในแง่มุมของการกำหนดเอ่อ action plan ที่มีความชัดเจน แล้วก็ไปอยู่ในอยู่ในส่วนคือสามารถกระจาย ความรับผิดชอบกระจายแผนกระจายกิจกรรมลงไปเหล่านี้เข้าไปในในทุกๆส่วนงานที่มันจะได้ขับเคลื่อนเป็นภาพรวมคือในในของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนี้อาจจะเป็นส่วนกลางนี่ยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นขับเคลื่อนอยู่ แต่ว่าในในเฟสต่อไปผมคิดว่าเราควรจะต้องกระจายให้กับทุกส่วนงานเข้ามา มี participation เพิ่มมากขึ้นมากกว่ามากกว่าแค่การเข้าร่วม